มีตำนานเล่าว่าพระพุทธรูปองค์นี้ใช้พระพักตร์ของบูเช็กเทียนมาเป็นต้นแบบ พระพุทธรูปองค์นี้คือพระไวโรจนพุทธะ เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปกว่า 100,000 องค์ที่ถูกแกะสลักในถ้ำหลงเหมิน มีความสูงถึง 17 เมตร มีอายุราวๆ 1,300 ปี ซึ่งอยู่ในช่วงการปกครองของจักรพรรดินีบูเช็กเทียน ทำให้พระนางมีอำนาจในการตัดสินใจรูปลักษณ์ของพระองค์นี้ จนทำให้มีเรื่องเล่าว่าพระพักตร์ของพระพุทธรูปได้ต้นแบบจากพระนางบูเช็กเทียนมานั่นเอง และขณะที่ทำการบูรณะในปี 2021 นั้น ได้มีการใช้เครื่องมือเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์มาตรวจสอบผิวขององค์พระ และก็พบว่ามีการตรวจเจอร่องรอยของทองคำและเงิน บริเวณผิวหน้าขององค์พระ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของสีเขียว แดง และดำที่กระจายอยู่บนเครื่องทรงต่างๆ ซึ่งเป็นหลักฐานว่าในสมัยก่อนนั้น พระองค์นี้มีการลงสีและปิดทอง ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองด้านสีสันของพระองค์นี้ไปเลย นอกจากนี้ยังมีการพบลูกแก้วสีเขียวในดวงตาของพระโพธิสัตว์ที่อยู่ด้านขวา ซึ่งถือเป็นเทคนิคขั้นสูงเพื่อทำให้มีประกายในแววตานั่นเอง